สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารรถจักรยานยนต์ในตำนานจากค่าย Kawasaki นั่นคือรุ่น ZZR หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รถทัวเรอร์ที่เร็วที่สุดในโลก มันเป็นจุดเริ่มต้นของยุค สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถดังที่เลิกผลิตไปแล้ว ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ยังไม่มีคำว่า megaSport Kawasaki ได้เปิดตัวรถทัวเรอร์ขนาดใหญ่ ที่ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว จากประสิทธิภาพที่โดดเด่น จักรยานยนต์คันนี้มีชื่อว่า ZZR หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่เข้าถึงโลกแห่งความเร็วสูง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นโลกที่เป็นเพียงความฝันเท่านั้น รถชื่อดังที่ Kawasaki เชื่อมั่นว่า ZZR หนึ่งพันหนึ่งร้อย แข็งแกร่งและเร็วที่สุดในยุคนั้น GPZ เก้าร้อย อาร์ ซึ่งเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เป็นรถเชิงพาณิชย์คันแรก ที่ทำความเร็วสูงสุดมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และได้รับความนิยมในฐานะรถที่เร็วที่สุดในโลก ในขณะที่พัฒนา GPZ พัน อาร์ เอ็กซ์ และ ZX สิบ Kawasaki ตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ พละกำลังที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือรุ่น ZZR หนึ่งพันหนึ่งร้อย มันเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นรุ่นขั้นสูงสุดในยุคนั้น เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าสิบสอง ซีซี ที่ออกแบบใหม่ ซึ่งเป็นการพัฒนาเพิ่มเติมของ ZX สิบ รุ่นก่อน มีกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า เมื่อใช้ร่วมกับระบบแรมแอร์ เครื่องบล็อกนี้ถูกติดตั้งบนเฟรมอลูมิเนียมที่แข็งแกร่ง และตัวถัง มีรูปทรงแอโรไดนามิกที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวในตัว โดดเด่นด้วยประสิทธิภาพแอโรไดนามิกที่น่าทึ่ง ด้วยค่า ซี ดี ศูนย์จุดสองเก้า มันสามารถบรรลุความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการทดสอบที่ดำเนินการอยู่ในขณะนั้น ทำให้ได้ฉายาว่า เป็นรถที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก Kawasaki เป็นเชื้อเพลิงที่ดี จุดไฟให้กับ Honda และ Suzuki พัฒนารถเมกาสปอร์ตของพวกเขา มาต่อกรในอนาคต Ninja ZZR หนึ่งพันหนึ่งร้อย มีสไตล์ที่แข็งแกร่ง ในการเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลก แต่เมื่อคุณคุ้นเคยกับขนาดของมันแล้ว มันก็ใช้งานได้จริง อย่างน่าประหลาดใจ และสามารถใช้งานได้ ไม่เพียงสำหรับการเดินทางระยะไกลเท่านั้น แต่ยังสามารถขี่ในเมือง หรือขับขี่ไปซื้อกับข้าว ที่ตลาดนัดใกล้ๆบ้านคุณก็ได้อีกด้วย สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับ ZZR หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็คือ สามารถห้อยถุงแกงที่ไฟเลี้ยวได้ การใช้งานที่รอบด้าน และคุณลักษณะที่รวดเร็วเป็นพิเศษ มันสืบทอดมาจาก ZZR หนึ่งพันสี่ร้อย และ ZX สิบสี่ อาร์ นั่นเองหรือครับเพื่อนๆ ช่วงหน้า ไฟเลี้ยวสี่เหลี่ยม ช่อง ไอ ดี สำหรับระบบแรมแอร์ อยู่ที่มุมขวาล่างตรงกลางของไฟหน้า สัญญาณไฟเลี้ยว ติดตั้งไว้ด้านซ้ายและด้านขวา มีพื้นที่ผิวแฟลชสำหรับรับแอโรไดนามิกขั้นสุด โมเดลมาตรวัดสไตล์อเมริกาเหนือ ที่มีหน่วยแสดงผลกิโลเมตร แต่มาตรวัดความเร็วจริงๆแล้ว มันต้อง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อน ในหมู่ผู้ใช้งานในขณะนั้น ดูเหมือนว่า ทัวเรอร์รุ่นนี้ จะติดตั้งขาตั้งกลาง ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ที่ตั้งง่าย ท่อไอเสียอลูมิเนียม ออกทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ดูเต็มจริงๆครับเพื่อนๆ ช่วงท้ายมีรูปทรงหน้าตัดคล้ายปีก สัญญาณไฟเลี้ยวหลังซ้ายและขวา ยังติดตั้งอยู่ในส่วนที่ยืดออกมาคล้ายสปอยเลอร์อีกด้วย การรับรองประสิทธิภาพตามหลักอากาศพลศาสตร์ เป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับรถที่ต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงเป็นพิเศษ แฟริงรูปตัว C ช่วยตัดส่วนไม่จำเป็นให้มากที่สุด คาลิปเปอร์หน้าสี่ pot ของโทกิโกะที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางแตกต่างกัน และดิสโรสเตอร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างหรูหราในขณะนั้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของระบบเบรกของ Kawasaki ในยุคนั้นอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีรุ่นนี้อยู่ สามารถมาแลกเปลี่ยนภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับรถรุ่นนี้ สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องทาง TikTok Facebook YouTube Thailand Motorcycle News เป็นกำลังใจให้แอดมิน พัฒนาช่องต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ